ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเกมหรือทำอะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมผมถึงหายไป ก็ช่วงปิดเทอมก็ทำหน้าครับ อืม แค่นั้นแหละ แล้วก็ส่วนตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้วก็ ติดการเรียนอะไรประมาณนี้นะครับนะ แล้วก็คลิปคลิปก็น่าจะลงนะครับน่าจะทำลงตอนเปิดเทอมนี่แหละครับ นะก็ใจเย็นหน่อยนะ เพราะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับ ก็คลิปเล่นเกมก็ จะ นานนิดหน่อยนะ แต่จะมีคลิปลงเรื่อยๆนะทุกคนนะ นะครับ นะ ก็ ใกล้กีฬาสีแล้ว ทุกคนก็รู้นะ มันต้องมีคลิปอะไรออกมา <laughs> โอเคครับทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาบ่นมาพูดอะไรนิดหน่อยแล้วก็ จากไป นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะ ผมยังไม่หายไปไหนนะครับทุกคน นะ ไป ไปละ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้คนทำ เฮ้ย ไปละ ไปละ ควาย